อักขระสู่วิถีเซียน ตอนที่ 68 ผ้าคลุมทองประกายม่วง เย่เหวยมองไปรอบๆ มีผู้ฝึก3คนที่กำลังมุ่งหน้าไปทางเดียวกันกับเขา ไปซะ ผู้ฝึกตนทั้ง3คนสาปแช่งอย่างกระเฮี้ยนกระหือ พวกเขาต่างรู้ดีว่า ตัวเองไร้ซึ่งพลังที่จะไปแข่งชิงทักมิลักขะ จึงมีความคิดที่จะมาแย่งชิงของล้ำค่าที่ธรรมดาธรรมดานี้ ทั้งสามคนลุกล้ำเข้ามาใกล้เย่เหวย เย่เหวยมีสีหน้าที่เย็นชา เขากำหมัดแน่นในทันที และโจมตีออกไป3ครั้งปานสายฟ้าฟาด เสียงหมัดดังก้อง ทำให้สามคนชะงักไปชั่วครู่ แล้วถอยหลังออกไปหลายก้าว รันหาที่ตาย เป็นแค่ผู้ฝึกตนเท่านั้น แต่กล้ามาวางท่าทีโอหัง ทั้งสามคนไม่เกรงกลัวเลยสักนิด พลังหยวนเคลื่อนไหวพลุ้งพล่าน ร่างกายส่องแสงสีเขียวตะกั่ว หมัดที่กำแน่นต่อยไปที่เย่เหวย ทั้งสามคนเป็นผู้ฝึกตน5ดารา พลังหยวนที่ไหลเวียนใต้ผิวหนัง เส้นสีเขียวรวมตัวกัน เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับร่างกายราวกับเหล็ก ทั้งพลังและการป้องกันเพิ่มขึ้นจากเดิมหลายเท่า หมัดของทั้งสามคนกระแทกอากาศเข้ามา แยกกันโจมตีไปที่ด้านหลังไหล่ซ้าย ต้นขาขวาของเย่เหวย ลงมือกันอย่างไม่ปราณี รับรู้ได้ถึงลมแรงทั้งสามที่พุ่งเข้ามา เย่เหวยสะบัดหือ ก้าวเท้าหนักๆร่างกายโค้งราวกับเป็นธนูที่ถูกยิงออกไปจากคันศร พุ่งไปด้านหน้าที่มีจารึกโลหะอยู่ เย่เหวยตัดสินใจอย่างรวดเร็ว เขาไม่ชอบการต่อสู้ เขาเพียงอยากได้จารึกโลหะแผ่นนั้น แต่ไม่ต้องการที่จะต่อสู้กับผู้ฝึกตนทั้งสามคน ผู้ฝึกตนทั้งสามคน ต่างมองด้านหลังของเย่เหวย ที่มุ่งหน้าไปยังจารึกโลหะที่ขึ้นสนิมและสับสนงุนงง เจ้าหนูนี่ต้องการจารึกโลหะที่ขึ้นสนิม ไม่ได้ต้องการแบบเดียวกันกับพวกข้า ไป ไป ทั้งสามคนต่างมองหน้ากันและกัน ไม่สนใจเย่เหวยอีก จารึกโลหะเก่าคร่ำคือแผ่นนั้น มีค่าที่จะต้องแย่งชิงหรือ จะราคาสักเท่าไหร่กันเชียว ช่างโง่เง่าจริงๆผู้ฝึกตนทั้งสามคนต่างหมุนตัวไปอีกทาง มุ่งหน้าไปยังดาบใหญ่ที่ส่องแสงสีซีด ดาบใหญ่ที่ส่องแสงซีดจางวิบวับ ถึงแม้จะไม่ใช่ถักมีราคา แต่ก็เป็นอาวุธที่ใช้โลหะหายากในการสร้าง ไร้ชื่อเสียง แต่ก็ขายได้หลายพันตำลึง ในที่สุดก็ได้มันมา เย่เหวยมองจารึกโลหะที่อยู่ใกล้มือ ในดวงตามีแสงแห่งความตื่นเต้น จากนั้นก็ยื่นมือออกไปที่จะคว้าจารึกโลหะ ในเสี้ยววินาทีนั้นที่มือของเย่เหวยสัมผัสกับจารึกโลหะแผ่นนั้น ทันใดนั้น มีกระบี่3นิ้วที่เต็มไปด้วยความเฉียบคมของปลายกระบี่ ทะลวงอากาศเข้ามาพุ่งไปที่มือของเย่เหวย เย่เหวยรู้สึกถึงไอโครมกริบที่กดดันตัวเอง ในช่วงหน้าสิวหน้าขวานนั้น เย่เหวยดึงมือกลับในทันที กระบี่สามนิ้วเฉือนผ่านฝ่ามือของเย่เหวย เหลือทิ้งรอยเลือดไว้บนฝ่ามือของเย่เหวย ก้มหน้ามองหยดเลือดที่ไหลผ่านนิ้ว เย่เหวยจึงเงยหน้าทันที สายตาที่ฉุนเฉียวจ้องไปยังทิศทางเบื้องหน้าที่กระบี่พุ่งมา เป็นพวกเจ้า เย่เหวยค่อยๆหรี่ตามอง แล้วละสายตา ในมือควานหาหอเอกภพอย่างเงียบๆหากสถานการณ์ไม่ดีขึ้น เขาจะฉีกขดม้วนเซียนอย่างไม่ลังเล จอมยุทธที่ลอบโจมตีเย่เหวยอย่างกระทันหันนั้น คือจอมยุทธทั้งสี่ที่เย่เหวยและหลินจีเหยียนพบเจอที่อุโมงค์หินห้องแรก พวกเจ้าทั้งสี่ เป็นผู้แข็งแกร่งระดับจอมยุทธ ไม่ไปแย่งถักมิลคา แต่กลับมาสร้างความลำบากให้กับผู้ฝึกตนตัวเล็กๆคนหนึ่งอย่างข้า มีความหมายอะไรเหรอ เย่เหวยมีสีหน้าเรียบเฉยตะโกนเสียงดัง มีความหมายแน่ ส่งยาตันที่เจ้าได้มาจากอุโมงค์หินนั้น แล้วพวกข้าจะไม่สร้างความลำบากให้แก่เจ้า จอมยุทธทั้งสี่ต่างมองเย่เหวยยังดูแคลน มุมปากเสยะยิ้มอย่างเหยียดหยาม แย่งชิงถักมิลคาหรือ ทั้งสี่คนมีความคิดหนี แต่ผู้แข็งแกร่งที่มีจุดหมายไปยังถักมิลคาทั้ง7ชิ้น ไม่ได้มีแค่หลัวอูเซ่ ลู่เจ้า หงยวิน เซ่เหยา หัวกะทิทั้งสี่ แต่ยังมีจอมยุทธ6ดาราอีกด้วย พลังของทั้งสี่คน จะไปแข่งแย่งกับผู้แข็งแกร่งเหล่านั้นได้อย่างไรล่ะ ในคราที่พวกเขาถอนหายใจยังไม่มีทางเลือก พวกเขาก็เห็นเย่เหวยในทันที ในใจคิดว่า ในเมื่อไม่อาจแย่งถักมิลขะระดับล่างได้ แย่งชิงยาตันคุณภาพสูงมาได้ก็ยังดี จะได้ไม่มาเสียเที่ยว ในอุโมงค์หินห้องนั้น มีกระดูกหยกเยือกแข็งปูอยู่บนผืน ยาตันที่เย่เหวยได้มาจะต้องมีมูลค่าที่สูงมาก ดังนั้นพวกเขาทั้งสี่ จึงเปลี่ยนเป้าหมายมาที่เย่เหวย พร้อมที่จะแย่งชิงกับเย่เหวย ฮะ เปลี่ยนเป้าหมายมาที่ข้าเหรอ มือซ้ายของเย่เหวยยื่นออกไปเร็วปานสายฟ้า คว้าจารึกโลหะมาไว้ในมือ มือขวาก็หยิบขดม้วนเซียนออกมาหนึ่งแผ่นจากหีบห่อเอกภพ ขดม้วนเซียนทอแสงประกายสีเขียวส่องสว่างไสว เป็นขดม้วนเซียนระดับลึกลับ ขดม้วนเซียน ขดม้วนเซียนระดับลึกลับขั้นกลาง จอมยุทธทั้งสี่คนมองขดม้วนเซียนในมือของเย่เหวย รอยยิ้มดูถูกบนใบหน้าหายวับในทันที ตาเบิกโพลง แล้วมองเย่เหวยยังไม่อยากจะเชื่อ เป็นเพียงผู้ฝึกตัวเล็กๆคนหนึ่ง แต่ครอบครองขดม้วนเซียน อายุยังน้อย เกรงว่าคงอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับจินเย่และโม่หยา บุคคลอย่างนี้ พวกเขาไม่ควรจะไปมีเรื่องด้วย หากฆ่าเย่เหวย เกรงว่าพวกเขาจะถูกตามฆ่าจนตาย อีกอย่างบุรุษหนุ่มอายุน้อย จะไม่มีผู้คุ้มครองได้อย่างไรล่ะ ทันทีทันใด พวกเขาก็นึกถึงสตรีทั้งงดงามและมากความสามารถผู้นั้น ฮ่าฮ่าฮ่า เข้าใจผิดเข้าใจผิด ล้วนเป็นเรื่องเข้าใจผิด ทั้งสี่คนหัวเราะแห้งๆ พวกเขายังรู้จักแยกแยะ รู้ว่าผู้ใดที่หาเรื่องได้ และรู้ว่าผู้ใดไม่ควรมีเรื่องด้วย จึงรีบหันตัว และมุ่งไปยังสมบัติที่ธรรมดา ไม่อาจแย่งชิงกับหลัวอู่เซ่ ลู่เจ้า หงยวิน หรือผู้แข็งแกร่งคนอื่นๆได้ ทั้งยังไม่อาจมีเรื่องกับเย่เหวย แต่ในเมื่อเสี่ยงอันตรายเข้ามาในหุบเขาเซ่อู่แล้ว จะให้กลับไปมือเปล่าได้อย่างไรล่ะ บัดซบ อยู่ผิดคาดจริงๆ ในมือของเจ้าหนูนั้นมีขดม้วนเซียระดับลึกลับ มิน่าล่ะ การพัฒนาเป็นเพียงผู้ฝึกตน แต่กล้าเข้ามาในหุบเขาเซ่อู่กันแค่สองคน ไม่รู้ว่าเจ้าหนูทั้งสองเป็นบุตรตระกูลใด ตระกูลของเขา จึงยินยอมให้ขดม้วนเซียระดับลึกลับมาป้องกันตัว ตระกูลนั้นคงจะไม่ธรรมดา เย่เหวยมองจอมยุทธทั้งสี่ที่ถอยออกไป จึงค่อยๆถอนหายใจอย่างโล่งอก ขดม้วนเซียนเหล่านี้หลินจือเหยียนเป็นผู้มอบให้ ถ้าใช้ไปก็น้อยลงไป พยายามไม่ใช้ขดม้วนเซียนจะดีที่สุด ก้มหน้ามองมือซ้าย จารึกโลหะส่งผ่านความรู้ที่เยือกเย็น เย่เหวยกัดฟันเบาๆ ฝืนความรู้สึกประหลาดที่อยู่ในใจ ใส่จารึกโลหะลงไปในหีบห่อเอกภพ ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่จะไปตรวจสอบมัน ได้จารึกโลหะอยู่ในมือแล้ว ในใจของเย่เหวยยินดีปรีดา เขารู้ว่าจารึกโลหะที่ขึ้นสนิมเกรอะกรังนี้ไม่ใช่ของธรรมดาทั่วไป มูลค่าของมัน อาจจะมากกว่าถัดมีราคาทั้ง3ชิ้น เมื่อได้สมบัติลึกลับมา1ชิ้น เย่เหวยจึงมีความสุข พี่ลินจีเยล่ะ นางจะแย่งชิงถักมิราคากับเจ้าคนที่น่ากลัวทั้งสองคนนะ จินเยี่ยนและโม่หยาคงจะไม่มีอันตรายใดๆ การต่อสู้ที่วุ่นวายยังคงดำเนินต่อไป เย่เหวยได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการแล้ว ตัวเองก็ไม่อยากจะเข้าร่วมด้วย จึงรีบถอยกลับไปที่ริมขอบตำหนักใหญ่ เมื่อคิดถึงลินจือเหยียน บนใบหน้าก็หมองลงไป กังวลใจอย่างเสียไม่ได้ ถึงแม้จะรู้ว่าลินจือเหยียนซ่อนพลังที่แท้จริงเอาไว้ แต่จินเยี่ยนและโมยาก็แข็งแกร่งเกินไป ไม่เพียงแต่มีการพัฒนาของจอมยุทธ10ดารา แต่ยังมีถักมิลักขะระดับกลางที่ล้ำค่าอยู่ในมือ ลินจือเหยียนจะต้องต่อสู้กับคนที่น่ากลัวถึงเพียงนี้ เย่เหวยจะไม่ห่วงก็ไม่ได้ ตอนนี้ ลินจือเหยียนได้ร่ายวิชาเทพซีที่น่าตกตะลึง มุ่งหน้าผ่านกลุ่มผู้คน จนไปถึงด้านหน้าสุด เบื้องหน้ามีหลัวอู่เซ่ ลู่เจ้า หงเยวิน เซ่เหยาทั้งสี่คนที่ยืนอยู่ เป้าหมายของหลัวอู่เซ่ลู่เจ้า ทั้งสี่คนคือ ถักมิลักขะระดับล่างทั้ง7ชิ้น เป้าหมายของลินจีเหยียนคือ ถักมิลักขะระดับกลางทั้ง3ชิ้นนั้น กลางอากาศ จินเยี่ยนในมือถือปืนทอง ยืนอย่างเย่อหยิ่ง ผมยาวพริ้วไสว มีกลิ่นอายของความโอหังและรุนแรงแผ่ออกมา ข้างๆคือโม่หยา ที่ยืนอยู่อย่างเย็นชาบนกระบี่โบราณ หันไปมองจินเยี่ยนในทันทีทันใด ดูเหมือนจะไม่รีบร้อนเลยสักนิด ทับมีราคาระดับกลางทั้ง3ชิ้น เจ้าและข้าสองคนจะแบ่งกันยังไง จินเยี่ยนมองโม่หยาแล้วกอดอก พูดด้วยน้ำเสียงที่ลำพอง แล้วแต่ฝีมือ โม่หยามองเบื้องล่างอย่างเรียบเฉย ที่มีถักมีราคาระดับกลางปะทุแสงสีเขียวสว่าง พูดอย่างไม่สนใจอะไร ที่จินเยี่ยนและโม่หยาเข้ามาในหุบเขาเซอูนั้น ไม่ได้มาเพื่อถักมีราคาระดับกลางทั้ง3ชิ้นนี้ แต่เมื่อค้นพบถักมีราคาระดับกลางทั้ง3ชิ้น พวกเขาจึงปล่อยไว้ไม่ได้ เหมือนที่ข้าคิดไว้ จินเยี่ยนยิ้มอย่างเลือดเย็น ก้าวเท้าหนึ่งก้าวในทันที บนปืนยาวสีทองที่อยู่ในมือปรากฏอักขระเซียนขึ้นมาทันทีพริบตาเดียว ไรเฟิลสีทองยาว10 ฟุตปกคลุมจินเยี่ยน ไรเฟิลสั่นเล็กน้อย ทั้งตัวของจินเยี่ยน ราวกับหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับไรเฟิลสีทอง ภายใต้การปกคลุมของปืนทองขนาดใหญ่ยาว10 กว่าฟุต กลายเป็นลำแสงพุ่งไปด้านล่างทันที สู้ โมหยาหันไปมองจินเยี่ยน เม้มปาก แสงสีเขียวแผ่ออกมาอย่างอิสระ ความเร็วเพิ่มขึ้น เร็วกว่าจินเยี่ยนเล็กน้อย พุ่งดิ่งลงไปด้านล่าง ไรเฟิลสีทองขนาดยักษ์ กระบี่สีเขียวประกาย ราวกับอุกกาบาตที่ตกลงมาจากเส้นขอบฟ้า พลังยิ่งใหญ่หาได้เปรียบ พุ่งลงไปด้านล่าง คลื่นความสั่นสะเทือนที่รุนแรง ราวกับคลื่นสึนามิที่ถาโถมมาเป็นระลอก ยังไม่ทันถึงพื้น แต่ลมแรงที่น่ากลัวก็โหมกระหน่ำไปรอบๆในรัศมี100 เมตร จอมยุทธที่อยู่ในรัศมี100 เมตร ถูกลมแรงน่ากลัวพัดกระเด็นลอยไปทีละคนทีละคน ราวกับว่าวที่สายป่านขาด ด้านหน้าสุดมีหลินเจเยียน หลัวเซ่อู่ ลู่เจ้า หงยวิน เซ่ยาว ทั้งห้าคนเพิ่งจะเข้ามาในรัศมี100 เมตร ลมแรงที่โจมตีอย่างไม่คาดฝัน ทำให้จอมยุทธเจ็ดดารา ลู่เจ้า เซ่ยาวทั้งสองคน รู้สึกถึงพลังที่โจมตีปั้งเข้ามา สีหน้าของทั้งสองคนจึงเปลี่ยนเป็นซีดเผือด ทั้งสองเร่งพลังหยวนที่บ้าคลั่งที่ป้องพูออกจากจุดตันเทียน ฝ่าเท้าย่างรุนแรง สองเท้ายืนอยู่บนพื้นที่แข็งแกร่ง เพื่อต้านทานแรงลมที่มหาศาลนี้ แต่ถึงจะเป็นเช่นนี้ ร่างกายของทั้งสองก็ยังถูกกดดันถอยไปข้างหลังไม่หยุด บนพื้นที่แข็งและทนทานของตำหนักใหญ่ ที่ทั้งสองยืนอยู่นั้น เกิดเป็นรางลึกลากยาว ตามรอยเท้าของยวินที่เป็นจอมยุทธแปดดารา ในเสี้ยววินาทีที่ลมแรงม้วนตัวตลบมา เขาได้ร่ายวิชาเทพเซียน อักขระเซียนในแต่ละเส้น ปรากฏขึ้นต่อหน้าของเขา เปลี่ยนรูปกลายเป็นดังระฆังคุ้มภัยที่แข็งแรงคอยคุ้มกันเขา ถึงแม้ลมแรงทั้งสองจะทำให้เสื้อผ้าของหงยีวินขาดรุ่ยไปบ้าง แต่ก็ยังน้อยกว่าของลู่เจ้าและเซ่ยาว ผู้ที่สามารถต้านทานแรงลมที่น่ากลัวนี้ได้ มีเพียงแค่สองคน คนหนึ่งคือจอมยุทธเก้าดาราหลูอุเซ่ อีกคนคือหลินจือเหยียน ในลมที่บ้าคลั่ง เท้าของหลูอุเซ่ก็ตอกแน่นอยู่บนพื้น ไม่ถูกกดดันถอยหลังไปสักนิด แต่สีหน้ากลับซีดขาว ข้าคือที่หนึ่งแห่งสำนักจินมู่ เป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดในรุ่นเยาว์แห่งเมืองหานหยาง แต่เมื่อเทียบกับจินเยี่ยน โมหยาทั้งสองอัจฉริยะนี้ ข้ายังห่างไกลนัก น่าขำ ข้าคิดมาโดยตลอด ลูอุเซ่ยิ้มมุมปากเยาะเย้ยตัวเอง พลังคือพื้นฐาน หากยังไม่ก้าวข้ามขอบเขตจอมยุทธ10ดารา เขาก็จะไม่มีคุณสมบัติไปเทียบกับทั้งสองนั้นได้ ลูอุเซ่หมุนตัวอย่างเดียวดายเล็กน้อย ยอมแพ้แม้แต่ถักมีลักขะระดับล่างที่แย่งได้ง่ายกว่า ครั้งหน้าหากได้พบเจอ ข้าหลูอูเซ่จะไม่ใช่ผู้ที่น่าสมเพชเช่นนี้ พลังที่มหาศาลของจินเยี่ยนและโมยา เป็นแรงกระตุ้นให้แก่หลัวอูเซ่ มีประกายแห่งความมุ่งมั่นอยู่ในสายตาของหลัวอูเซ่ผู้แข็งแกร่ง ละทิ้งความเย่อหยิ่งของเขา ใจที่คึกคะนองมาหลายปี ในที่สุดก็ตกตะกอน ยอมแพ้ทุกสิ่งทุกอย่าง เดินออกไปจากหุบเขาเซ่อู
ข้ามองเจ้าต่ำไปจริงๆ
หลินจือเหยียนที่ยืนอยู่อย่างนิ่งเฉยต้านแรงลมที่อ่อนลง มองหลูอูเซ่ที่หมุนตัวอย่างกระทันหัน รับรู้ได้ถึงกลิ่นไอแห่งความแน่วแน่ที่แผ่ออกมาจากตัวของลูอูเซ่ ในดวงตาที่ทอแสงสีม่วง เผยให้เห็นความชื่นชม ตอนนี้จินเยี่ยนและโมยา ทั้งสองคนย่างมาถึงพื้น ในถักมีราคาระดับกลางทั้งสามชิ้น จินเยี่ยนหยิบรูปทรงเข็มทิศทางซ้ายมือ โมยาที่อยู่ข้างๆหยิบพัดนกที่อยู่ตรงกลางมาไว้ในมือ จากนั้นสายตาของทั้งสอง จ้องไปยังถักมีราคาชิ้นที่สามที่อยู่ทางซ้ายมือ ผ้าคลุมสีทองประกายม่วง